สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามชม วี ซี ดี บันทึกการแสดงสดของหนังตะลุงทวีพรเทพอยู่ในขณะนี้ของบริษัทบ้านเพลงเอกนะครับ คนที่แรงอยู่ตอนนี้ <laughs> เอกชัยครับ ฮือ <laughs> บางคนว่าผมมันใช่แหวนมันอยู่มันต้มบัตรกว่าเลย <laughs> วันนี้ก่อนที่พี่น้องแฟนเพลงจะได้พบกับอาจารย์ทวีพรเทพบนเอาเวทีนะครับตอนนี้ผมอยากจะมาทำความรู้จักกันแล้วให้พี่น้องได้เห็นการทำงานของคอนเสิร์ตหนังตะลุงที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของบริษัทบ้านเพลงเอกเป็นผู้จัดทำนำอาจารย์ทวีพรเทพ มาทำการแสดงหนังตะลุงซึ่งเป็นต้องยอมรับนะครับว่าระบบเสียงเสียงซี่ทุกอย่างสุดยอดการติดตั้งเวทีตั้งแต่เรียกว่าครับทำกันเรียกว่าครับไม่ใช่แค่ที่วันนี้กว้างอีกครึ่งจอได้รูปนี่สามสี่คนห้ามใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพบกันบนเวทีผมอยากจะแนะนำและก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านได้มารู้จักกับอาจารย์ทวีพรเทพซึ่งเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการแสดงหนังตะลุงของผมมาตลอดครับเป็นคนที่ให้ลูกขูมาให้โมงมาให้รูปมาและเป็นคนสอนให้ผมว่าบทเอ้ยแล้วและพี่น้องเออเนี่ยเป็นคนสอนผมมาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ชื่อจริงๆชื่อเดิมๆครับ
ก็ชื่อทวีแหละ
ชื่อทวี
ครับ
ซึ่งทวีพรเทพนี่ใครเป็นคนตั้งครับ
ทวีพรเทพนี่เป็นนั่งชุลีเสียงสะเด้เป็นคนต่างอาจารย์
อ๋อแสดงว่าอาจารย์เป็นเป็นลูกศิษย์ของ
ครับ ลูกศิษย์ก็นั่งชุลี
ของนางจุลีนะครับ ไม่ทราบว่าอาจารย์พอจำได้ไหมว่าปีไหนที่เริ่มฝึกการแสดงหนังตะลุงครับ
เริ่มฝึกการแสดงหนังตะลุงกับปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง
สองพันห้าร้อยสิบสองครับพี่น้องตอนนั้นผมยังไม่เกิดนะครับก็ <laughs> เคี้ยวเหลวเหลาปีสองพันห้าร้อยสิบสองอาจารย์เริ่มฝึกหนังตะลุงนะครับ
เริ่มฝึกหนังตะลุงกับนั่งชารุน้อยหัวไซ อยู่กับนั่งชารุน้อยหัวไซมาสองปีก็มาเรียนสำนัก มาเรียนสำนักมาฝึก ศึกษาต่อจากกับนั่งชุลี
อ๋อกับอาจารย์นั่งจุลีเสียงเสน่ห์ใช่ไหมครับ
กับศึกษามาศึกษาต่อครับ
อาจารย์ชื่อจริงคือชื่อทวี
ชื่อนายทวีย่อยแก้ว
ย่อยแก้วนะครับบ้านเดิมครับ
บ้านเดิมก็อยู่ หมู่ที่สี่ตำบลโคกชายอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
อาจารย์เป็นคนดังเดิมมันก็เป็นคนจังหวัดพัทลุงเลย
ดังเดิมจังหวัดพัทลุงเลย
ทำไมมามาฮัดนั่งกับนั่งจังหวัดตรังอะครับ
อ่าคือชอบลีลาการแสดงของนั่งชุลีมากแกเป็นคนกล่าวบทกลอนนี่ชัดเจนแล้ว แกพูดได้ดีกับกลอนได้ดีติดใจเรื่องกลอนนั่งชุลีจึงมาศึกษาต่อกับนั่งชุลีครับ
ครับผมแสดงว่าอาจารย์เป็นคนที่ชอบอ่าบอสชอบกลอนได้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับตั้งแต่แรกกรอบกรอบผม สิ่งที่มีคาดไม่ได้คือหนังสือประไพ นิราศของสุนทรภู่ทุกนิราศแม่เป็นคนขับกลอนแข็ง เลยชักน้ำให้ลูกงัดขับกลอนแต่จนกระทั่งว่าผมรักการแสดงหนังตะลุง
อ๋อเมื่ออาจารย์จุลีนี่จุดที่มีเสน่ห์ที่สุดของอาจารย์จุลีอาจารย์ว่าคือตรงไหนครับ
ของหนังจุลีนี่ แสดงเสียงไง แต่สำนวนกลอนแกดี สำนวนกลอนดีเลยแกระหว่างสำนวนกับสำเนียงแกพยายามทำให้ถูกต้องกันหมดเลย
แต่อาจารย์อาจารย์จุลีนี่แสดงหนังตะลุงนี่มีเรื่องราวตลกไหมครับหรือว่าเป็นเป็นในเรื่องของสาระแต่มากกว่า
มันจะเกิดความต่อ ซาราใช่ไหมซาราใช่ไหมตัวละครของอาจารย์จุลีส่วนมากฉลาด
ครับ
ฉลาดเมื่อไหนเถงไหนนุ่นฉลาดซะเบ้อกันเลย
แล้วถึงมีความรู้สึกพันปรืออยากให้อาจารย์ อธิบายว่าการที่บริษัทบ้านเพลงเอกโดยนายห้างอรุณตั้งจงรัฐเนี่ยได้ทำหนังตะลุงคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมาและอาจารย์ได้มีโอกาสมาแสดงเป็นเป็นโรงแรก
ผมถือว่าดีมากครับ เพราะเดี๋ยวนี้ ศาสตร์ศิลป์ของคนไทยเรานี่แล้วก็ในหนังตะลุงนี่ผมมองเห็นว่ามันตกทุกคลื่นไปเสียมาก
ครับ
เลย วัยรุ่นรุ่นคนรุ่นหลังนี่ คำว่าจะมาสนใจหนังตะลุงจะมาศึกษาว่ากรอนที่เขาร้องสารามีหรือไม่การที่เขามาพูดตลกนั้น มันจะมีสาระหรือไม่เดี๋ยวนี้คนเด็กรุ่นหลังมันไม่ค่อยศึกษาหนังตะลุงเพราะมันไม่รู้ถึงว่าขาของหนังตะลุงมีสักเท่าไหร่เขาไม่รู้
ครับ
แต่เมื่อกับบริษัทนี้ก็มาทำแบบนี้เป็นผมถือว่าเป็นดีมากครับโดยเฉพาะเอกชัยนี่ผมยอมรับ
โดยโดยโดยระบบเสียงโดยระบบเสียง เวทีจอใหญ่ปะเนี่ยอาจารย์เคยเล่นมาก่อนไหม
นี่ ผมไม่เคยพบมาทีครับ
ถือว่าใหญ่มากนะ
ถือว่าใหญ่มากครับถือว่าใหญ่มากผมยอมรับว่า แต่ทำครั้งนี้นี่ เหมือนอย่างกับว่า เปิดตะด้นเส้นนึ่งให้นั่งตะลุงที่ไล่ขนาดที่ยังสงสัยว่าเรารถกันนี้น่าจะไม่ได้ขึ้นตะด้นแล้ว
ครับ
ผมคิดว่าเอกชัยทำครั้งนี้ตาก็เปิดเส้นทางให้นั่งตะลุงไล่ขนาครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายของบริษัทบ้านเพลงเอกที่ทำหนังตะลุงโรงใหญ่และอาจารย์เป็นผู้เป็นเป็นผู้บุกเบิกโรงแรกที่ได้มีโอกาสมาแสดงปฐมฤกษ์บนเวทีตรงนี้ครับและรับรองว่าสนุกสนานครับแต่สนุกสนานพันปรืออาจารย์บอกว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วที่จะแสดงให้พี่น้องแฟนเพลงชมพบกันบนเวทีทางด้านล่างเลยครับเชิญเลยครับพี่น้องครับ